อุ้ยอากาศเย็นมาก 30 กว่าองศาแต่อากาศเย็น เราจะขึ้นไปประมาณ 300 เมตรเขาว่าวิวข้างบนสวยและเย็น กลางคืน 16 องศาครับเมื่อคืน มีแคมปิ้งมาตั้งเต็นท์ เป็นผู้สูงอายุ มาจากสมุทรปราการเพื่อมาที่นี่โดยตรง 16 องศาครับ จุดชมวิว ภูสวรรค์ นี่ทางขึ้นอยู่นี่ขึ้นไปบนนู้น โอเคเดี๋ยวเราไปถ่ายข้างบนกันอีกรอบ ไหวเปล่า300 เมตร นี่แค่ขึ้นมา 50 เมตรก็หอบแล้ว นู่นน่ะ สุดยอดมาแล้วต้องไปถึง ขนาด2คนนี้ยังไม่ไหวแล้วเราจะไหวหรือ หอบ สูง โอ้ยนานๆได้มาเจอบรรยากาศแบบนี้ หอบเลยอะ
มึงไม่เหนื่อยกันยี่ไหว
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ฮะ
ดอกไม้ นี่ครับ เราขึ้นมาเกือบถึงยอดนู้นแล้ว สุดยอดเลย คุ้มอ่ะ อุทยานแห่งชาติแม่วงนี่แหละ ช่องเย็น นู่นน่ะลมมันจะมาตามช่องนั้น โอ้โหเขาไม่รู้กี่ชั้นเลย เขาหลายชั้นมาก น่าจะเป็นจังหวัดตากเขตจังหวัดตาก คลิปนี้ถ่ายยาวๆ ไปต่อ โอ้โหจะสูงว่ะ โอเคครับแค่นี้ก็ได้วิวสวยแล้ว นู่นข้างล่างที่เรา มานั่งกินข้าวกันเมื่อกี้หรือเดินขึ้นมานู่น นู่นมีรถจอดอยู่ข้างล่างนู่น ไปต่อไม่ไหวแล้วขึ้นไม่ไหว เหนื่อยมาก เขา มันไปไหนตอนไหนอยากทราบ มันสูงมาก โอ้ เดี๋ยวนั่งก่อนตาลายเดี๋ยวหัวทิ่มลงไปโอ้